ฮึบ ฮึบ ยัง บรรทัด ยัง ฮึบ ยังไง โอ้โห ยังไง สามพันท่านผู้ชม โอ้โห สองรอบเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย พี จี นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Fortune Mouse นั่นเองนะคะ หนูโชคลาภนะคะอ่ะโอเคมาเข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่าอ่ะวันนี้นะคะ
Okay.
เราก็เข้ามาดูตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุนสองร้อยบาทนะคะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงมาก็ดูเลยนะ ไปดูตารางตาจ่ายนะจ๊ะอ่าตารางการจ่ายเงินรางวัลนะคะ รูปแรกสารตัวไหวอะนะไอเทมของเขาราคาก็จะแตกต่างไปเลยนะท่านผู้ชมอ่ะฟีเจอร์หนูโชคลาภนะคะ อืม จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คล้ายๆกับ เออ ทั่วไปอยู่แล้ว respin นะท่านผู้ชม โอเคอะเงินรางวัลสูงสุดตามนี้เลยเอาลายเดิมพันมีอยู่ห้าลายนะคะ ก็จะตามนี้เลยลองเข้ามาดูกันได้นะท่านผู้ชม โอเค ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลย ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ มาทุนสองร้อยบาทนะคะ เล่น bet สิบบาทดูท่านผู้ชมนะคะ ไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย ตกใจหมดเลย สวยแบบนี้ โอ้โหหกร้อยบาทมาถึงก็หกร้อยเลยท่านผู้ชม เออ กำไรมาเห็นเห็นเลยอ่ะ บ้าไปแล้ว อืม เวอร์ อือหือมามาทำอะไรไม่ได้อีก ยังไง เฮ้ย อย่าบอกนะ respin มา เวอร์ เฮ้ย บ้าไปแล้ว ถั่ว ถั่ว อือหือ เฮ้ย โคตรเอาอ่ะ โอ้โห รางวัลก้อนโต สี่ร้อยยี่สิบบาท รางวัลเมกานะท่านผู้ชม โอ้โห ดูแป๊บเดียวได้กำไรมาเกือบพันแล้ว เออ เอากำไรมาเล่นแล้วท่านผู้ชม ยังไงมาเพิ่ม bet ไปเลยนะคะ สามสิบ อืม ถือว่าได้กำไรนะคะ ก็เลยเอากำไรมาเล่นนะ หนักๆกันไปเลยท่านผู้ชมนะคะ อืม จะเข้าไหมมาดูกัน เงียบเกินไปมั้ง นั่นแน่ เฮ้ย สวยดิ โอ้โห รางวัลก้อนโต หกร้อยสิบแปด บาท กับ bet สามสิบ ท่านผู้ชม อืม สำหรับใครนะคะ ที่อยากจะลองเล่นก็เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ทางเรายินดีบริการนะจ๊ะ เออ อยากให้เราทำคลิปอะไร อยากให้เรารีวิวคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย โอ้โห หกร้อยบาทท่านผู้ชม โอ้โห โคตรเวอร์อะ บอกเลยโคตรเวอร์อะ อือหือหกร้อยบาทอีกแล้วเหรอ เวอร์เกินไปบางทีอ่ะท่านผู้ชม bug หรือเปล่า มีแต่ตัวแพงๆเข้ามัน bug หรือเปล่าเฮ้ย เอาอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้โหโคตรเวอร์อ่ะบอกเลย อืม หกร้อยสามสิบดูเข้าทุกดอกเข้าทุกเม็ด แล้วเข้าแต่ตัวแพงๆไว้นะท่านผู้ชมงงเหมือนกัน เออ เฮ้ยเวอร์ เออดูดิ เกินไป เออ สำหรับใครนะที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ โอ้โหเข้าโคตรเวอร์โคตรปังเลยบอกก่อนท่านผู้ชมงงนะเออ bug หรือเปล่า โอ้โห ยังไง respin มาดิโอ้โหจัดไปวัยรุ่น อือหือตัวแพงมาด้วย อึ๊บอึ๊บอึ๊บอือหือยัง ส้มเหรอ ไม่เอาครับส้มแวงแดงแดงหลังเออมีอะไรไม่รู้นะคะเฮ้ยตัวแพงรางวัลก้อนโตหนึ่งพันห้า บ้าไปแล้วท่านผู้ชมดูดิโอ้โห ทุนสองร้อยบาทอะกำไรมาครึ่งหมื่นแล้วอะเวอร์โอ้โหเราว่าเกม bug แน่เลยนะท่านผู้ชมแม่งเข้าทุกดอกเข้าทุกเม็ดอะอืม โอ้โห bug แล้วล่ะทุนสองร้อยแตกทีครึ่งหมื่นเกินไป ดูดิมันมาอีกแล้วหกร้อยบาท เฮ้ยบ้าไปแล้ว โอ้โห แม่งเดี๋ยวเล่น bet ร้อยแม่งดีมั้งถ้าเล่น bet ร้อยเนี่ยโอ้โหเข้าก็ดีนะท่านผู้ชมไม่เข้านี่โอ้โหน่าเสียเลยนะแป๊บเดียวนะ bet ละร้อยเนี่ย เออ จัดไป ตัวแพงต้องมาดิจัดไปดิครับน้อนๆรางวัลก้อนโตเก้าร้อยบาท ก็มาดิฮู้คูก็มาดิฮู้คู โอ้โหโคตรเอาอ่ะอืม เฮ้ยอย่าบอกนะมาอีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยตัวแพงตัวแพง เฮ้ยทัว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  โอ้โหสามหกบาทอืม ไอ้บ้า สำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะหกร้อยบาทยั่วๆจ้ะ ท่านผู้ชมอืม โอ้โหแต่สำหรับใครนะคะที่ได้แล้วนะคะควรเลิกนะคะไม่ควรเล่นต่อนะคะท่านผู้ชมนะคะเอออย่าโลภมากนะคะลาภมันจะหายนะคะเออเล่นไปเล่นมาโอ้โหเออเอาอีกสักนิดนึงเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอาอีกนิดนึงเผื่อจะบวกมาที่ไหนได้นะคะโดนแดกเรียบนะท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหพันสองเวอร์เฮ้ยแตกทีจะหมื่นแล้วนะท่านผู้ชม โอ้โหมาขอไปสองรอบเลยหนึ่งรอบผ่านไป อย่าบอกนะ respin มา อืม สองรอบนี้โอ้โหไม่ใช่ว่าแตกโคตรปังเลยนะ โอ้โหสามร้อยสิบมารอบที่สอง จัดไป รอบสุดท้ายท่านผู้ชมเอ้ย เออ รีสปริงเข้าอีก ฮึบ ฮึบ ยัง บรรทัดยัง ฮึบฮึบยังไง โอ้โหสวยงามไปดิสามพันท่านผู้ชม สองรอบเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้กำไรมาแบบโคตรเวอร์โคตรปังเลยท่านผู้ชมนะคะเราว่าเกม bug แน่เลยนะคะเกมแมวเอ้ยเกมหนูนี้นะคะเออลองเข้ามาชมลองเข้ามาเล่นกันได้นะคะท่านผู้ชมจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าบอกก่อนเลยถ้าเล่นช่วงนี้เกม bug แน่นอนอะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะจะได้ไม่มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า